มาแต่น้อยเลยแม่นบ่ค่ะ
แม่นครับ แต่น้อยเลยล่ะ
ปู่สิจำอดีตอิหยังก็ชาติภพที่แล้วได้
ครับ แม่นอยู่ จำได้บ่ก็พอได้อยู่ใหญ่มาเท่านี้ก็ ลืมไปหน้า
อื
<chuckles> บ่แม่นจื่อได้ไปหน้าเดะลืมไปหน้า
ม
ครับ
บาดนี้งวดนี้เขามาบนหมอลำอีกบ่ค่ะ
เพิ่นโทรมาว่าจั่งซั้นเดะครับ คันแม่นถูกงวดนี้สามตัวเพิ่นสิจ้างให้เลยว่าซั้น
ผู้หญิงผู้ชายค่ะ
ผู้หญิงครับผม
โอ้สงสัยคุณแม่ที่ว่าให้เบิกทรัพย์บอกจ้างหมอลำล่ะบ่กล้า
โอ้
ครับ
รับปาก
เพิ่นว่าสิจ้างให้เลยว่าซั้น
เลยว่าไปบนนำปู่เอาเด้อเลยว่า
ครับ เพิ่นว่าสิจ้างให้เลยว่าซั้น
ตัวใดล่ะปู่
แม่นถามผมผมมัก357ว่าซั่นไป แต่ว่า
357
ครับ แต่ปู่เพิ่นให้มาก็คือ273นั่นล่ะ
273กับ357 3ตัว
ครับ
ออกคู่ใดคู่หนึ่งนี่ก็ได้แม่นบ่
แม่นแม่นแล้วแหละครับ
ได้หมอลำ
จ้างหมอลำเลย
แม่นครับ
ค่ะเอางวดวันที่
เป็นจั่งซั้น
โอ
16พฤศจิกายน
้
ครับ
2566
แต่ว่าของย่าอย่าลืม
273 357
ครับ ของย่าอย่าลืมไปหม้องนั้นแหน่เด้อ เพราะว่าห่าเที่ย
อืมธนาคาร
เพราะว่าอันธนาคารออกก่อนหวยใหญ่เด้อปู่เพิ่นก็สิลงกองติ
บ่คัน ออกมื้อเดียวกันบ่บัดนี้ครับ
ออกมื้อเดียวแต่ว่าออกก่อนสิออกเที่ยงสินะก็สิเริ่มออกแล้วบัตรของรัฐบาลสิออกบ่าย3-4โมงแลง
อืมออกก่อนติ อ๋อ ครับ ครับผม คันถามผมก็ไปแหน่จักหน่อย
ย่าเลาก็สิหลงหม้องล่ะหนูว่า
คือจั่งเที่ยวที่ผ่านมาแล้วถามเลาไปถูกหม้องบ่ถูกเลาว่า
อืม
ผมก็ยังย้ำอยู่ปู่ไปธนาคารได้ไหมบอกไปไม่ได้แหม
เออโอ๊ย
เออ
บัดออกมาห่าใดห่านั้นไปถูกหม้องเลาอีหลี ถูกแต่หม้องเลาแต่บ่ถูกหม้องเราหั้นนะ
เออ
ครับ แต่ว่าบัดนี้ต้องไปถูกหม้องเราแหน่จักหน่อยซั้นดอก ถามเลาถึงแล้วว่าไปถูกบ่ก็ถูกคือเก่าเลาหั้นล่ะครับ จักสิถูกหม้องใดว่าต่อไป
อืม
จักสิถูกธนาคารหรือสิถูกรัฐบาล
ครับ
แกว่าถือก็ถือตามแกนะ
ครับ แต่ว่าก็กันไว้โลดล่ะครับ เราก็ดาย ก็ไปกันธนาคารไว้นำแหน่ ว่าต่อไป เป็นลักษณะนั้น บ่ว่าแต่ อั่น รัฐบาลนี่ห่าเที่ยมันไปแป๊ดคือเก่า หรือคำว่าไปถูกหม้องเลาแต่บ่ถูกหม้องเรามันสิยากหั้นนะ
อืม
ครับ เป็นจั่งซั้น ก็พู้นว่ามันก็น่าจะเป็นไปได้หลายเติบอยู่ดอกคำว่าสิถูกหม้องอีหลีเที่ยวนี้นะ
ครับ
ครับ เป็นจั่งซั้น คันไปถูกหม้องเลาบ่เข้าท่าปานใด มันแลกบ่ได้ มันแลกยากตั่ว
แลกยากคืออันคัน
273นี่โดนใจ
ครับ
ออกก่อนเนาะคันบ่ออก3-4โมงแลงนี่แลกยาก
แม่นอยู่ครับเพราะว่า
คนก็สิดึงแต่ลอตเตอรี่มันซื้อง่าย
ครับ อันนี้พัด เขาก็ อั่น ออกสิมันพัดออกก่อนติ ออกเที่ยงติ อืม รถเพิ่นแถูกหม้องเลาล่ะ แต่บ่ถูกหม้องเรา
จ้างหมอลำวงน้อยวงใหญ่ล่ะปู่
โอ๊ย วงใหญ่เดะครับ วงใหญ่ คำว่าที่เพิ่นเว้าไว้ก็ใหญ่เติบติ เฮ็ดแล้วก็สิฮ้วยราคาก็
จักบาทปู่กะว่า
สิบ่สองกว่านี่บ่
200,000
สองกว่าคือเก่านี่ล่ะ
โอ
แม่นบ่ปู่
ครั้บ
ม
ขนาดใหญ่เติบเดะเพิ่นเว้า
200,000กว่า
ครับ มันก็สิอยู่หว่างนี้ล่ะ ประมาณนี้ล่ะ ว่าต่อไป ประมาณ
งวดนี้บ่ปู่
แม่นครับ
โอ้
ปู่ได้บังตัวนี้ไว้เห็นบ่
ครับ
เพราะว่าปู่มือหนักคนบนหลาย
ครับ เพิ่นเว้า
เกีย บบ่มาหาปู่เนาะพี่น้อง
ประมาณ บ่250,000สิแม่น270,000ตั่วขนาดนี้แต่ว่าเพิ่นตะว่าดอกครับ
ค่ะ
เพิ่นตะบอกดอกแต่เพิ่นเว้าไว้อยู่
อืม
ว่าสิว่าแต่ออก3ตัวเพิ่นสิจ้างให้โลดดอกว่าซั่นเพิ่นว่า
อืม
ครับเป็นจั่งซั้นจ้างก็จ้างหั้นตั่วว่าแต่ออก
ค่ะ
ครับเป็นจั่งซั้นแต่ว่าโอ้ยอย่าให้เป็นหนี้เด้อเที่ยวนี้ยาวอัศจรรย์อยู่เดะเที่ยวก่อนก็3ปีกว่า 4ปีเดะจั่งสิได้ใช้เบิด
บัดนี้อัน
ส่วนตัวเลขก็ที่ปู่ชอบก็มี357 นะปู่เนาะ
ครับ ครับมันมักส่วนตัวคือ357ว่าแต่ไปแต่ผู้เพิ่นให้มาก็คือ273นะครับ แต่ผมหั้นมักอัน357ว่าซั่นไป
อืม
ครับเป็นจั่งซั้น
จุด357
<laughs> 357
357
ครับโอ้
งามเดะล่ะเนาะ อืม
มันเคยเป็นนะมันเคยออกอยู่เดะ
งาม
มันเคยเป็นผมเคยฝันนะ
เลขตัวนี้ ครับ
ฝันว่าเอาปืนไปยิงเขาเนี่ยนะผมก็ซื้อ38
ครับ
357ถูกนะ
ครับจังว่าจุด
อื
ใช่
357
ม
ใช่จุด357 เนี่ย
เออ
โอ้มันสิเป็นอัน357เลย
ครับ
ใช่
ครับเป็นจั่งซั้น
โอ
ถ้าสามตัว้แตกนี่ได้เบิ่งหมอลำบ่ปู่
แม่นครับผมได้
หมอลำนะครับ
โอ้
โอ้หมอลำคณะใหญ่เนาะค่ะ
เบิ่งหมอลำโลดแหล้ว
อืมแต่ว่าอย่าตั๋วปู่เด้อล่ะเดี๋ยวตั๋ว
ใหญ่เติบอยู่ครับ โอ้คันตั๋วเขาก็สิ
เออ
ปาดเหี้ยขายเด้อ
เบิกทรัพย์ขี้คร้านมาลำให้เด้บาดนี้
โอ้เที่ยวก่อนน่ะฮ้วยเกือบเป็น4ปีเกือบ5ปีได้จั่งเบิดเที่ยวนี้คันอีกมันหลายกว่าเที่ยวก่อนเดะค่ะเที่ยวก่อนจัก 200,000 200,000นี้มันสิ250,000บ่ได้เหลียวเบิ่ง
ค่ะ แม่น
คือเมื่อก่อน4-5
อืม
ปีที่แล้ว200,000ถ้าว่าตอนนี้ผมว่า300,000นะปู่
น่าจะขึ้นเลยนะ
สิประมาณนั้นแหละครับ
คือถ้าว่าคือตั้งไว้ได้เลยว่า 300,000น่ะ
ปู่ มันโดนแล้วเด้ แล้วมันจะน่าจะขึ้นราคาได้เด้
มัน
คณะก็
แม่นมันแพง
ปู่เนาะ
คณะใหญ่
เนาะ
มันโดนเนาะ
เติบเด้
แม่น
เออ
คณะใหญ่เติบเด้โอ้
ถ้าใช้หนี้อีกบัดนี้ก็สิ
โอ้ย
โอ้ย
จั่งซี้ล่ะเด้อโอ้ยเลย
<laughs>
ครับบ่ว่าแต่ปาดเมียบ่ว่าแต่มือกายหน้าผากเด้ย้านเอาทางใต้ไปถือมาไกลนำ
ครับผม
โอ้
คืออัน
บ่เข้าท่าเด้
ผู้ใดบนกับปู่ก็รับผิดชอบเด้อเบิกทรัพย์บ่ขึ้นเขียงนำเด้อคันว่าหมอลำ
ครับบ่ลำคณะใหญ่พร้อมเด้
เบิกทรัพย์ลำเองยังว่าเอาแฮงลำได้เนาะ
แม่นแม่นครับอันนั้นหม้องชัวร์โลด
เออ
เออเอาว่าคันว่าหมอลำบ่เอานำเด้อบาดนี้พี่น้อง
บ่ยากดอกแถวนี้คัน บ่ยากดอกเนาะคันซอสามตัวเสียสิเป็นผู้ลำ
<laughs>
เสียสิลำเสียสิลำแก้บนว่าซั่นแถวนี้ว่าแต่เขาสามตัว
อยากได้
หอดหาง
เขาเอาเพลงเขายาวๆอะไรก็สิเอาสั้นๆ
เออ
บ่อันย้านแต่เพลงมันติด
จังซี้
สัก
ลิขสิทธิ์หั่นติ
ครับเอาสั้นๆจัก5
ไม่
มันเป็นเพลงเขาเอิ้นเพลงอิ
นาที10 นาทีไปจั่งซั้น
สักนาทีก็ได้
หยัง เออ
อยากอายเลยมัน
อยากอายได้ไหม
อยากอาย
สอนได้ตั้งกล้องไว้ข้างนอกมาสอนข้างในแล้วก็เอากล้องเข้ามา
ปู่จันทร์
ว่าได้เหรอ
357 ค่ะ
บ่ได้บ่ได้บ่ได้ครับต้องให้
ท่านใดที่มักนี่
FC เห็นทั่วกัน
ก็รำแก้บนเนาะค่ะ
ป้า
งานเข้าเลยทีนี้
ค่ะก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะค่ะก็ใช้
แตกซาแถบปะนี้มิติใหม่
มิติใหม่
วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง
ปู่เอ้ยเจ้าก็ชอบของแปลกนะปู่
ปู่ก็คิดได้เนาะ
ถ้าทางผมนี่ก็เป็นลักษณะนี้มันโอกาส
ค่ะค่ะผู้ใดมักคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์อย่าลืม
ที่ มันสิมาน่ะหลายครับ
เฮ้ย
ปู่คิดแนวแปลกเลยพี่น้อง
เอาอีหลีเด้อครับ
คือยิ่งบนแรงเท่าไหร่มันยิ่งนั้นใช่ไหม
เพราะว่า
อืม
แม่นครับอันนี้คือเป็นหยังที่แปลกเพิ่นบ่เคยเห็นเพิ่นอยากเห็นมันสิเพิ่นสิต้องเสกสรรให้มันออกให้มัน
ค่ะ
เอ้า
มีให้ได้ครับ
นี่
เออ
ส่วนมากเพื่อน
ก็จบไปเพียงแค่นี้เนาะค่ะ
จะให้เนี่ยจะให้สองตัวหรือสามตัวครับปู่ครับ
เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ
ส่วนหลายนี่มันสมมุติว่าจัก5 6งวดนี่สิเป็น2ตัวนี่หลาย3ตัวสิมีน้อยๆครับ
เออเปอร์เซ็นต์ผมรอดอยู่ทั้งนั้นนะ
แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันบ่แน่เด้เสีย
อืม
ครับผมเนี่ยเพราะว่าอย่างเดียวคือ
แตกปังมาเฮ็ดจั่งใดเนาะ
เพิ่นบ่เคยเห็นเพิ่นเห็นเพิ่นต้องเฮ็ดให้เกิดให้มีให้ได้นะครับเป็นลักษณะนั้น
หืม
เพราะว่ามันบ่เคยมีเด้อยู่ไสก็ได้ ผู้ชายว่าที่ผู้ชายที่รำแก้บนหรือว่ารำถวายมันบ่มีเด้ครับหายากแต่เด้
อืมน่ะ
อันนี้มันเป็นอิหยังที่แปลกเพิ่นอยากเห็นมันต้องเสกสรรให้มีให้เกิดให้ได้นะครับ เป็นลักษณะนั้น
อืม
แต่ไม่เปรียบไปเขาเอิ้นว่าไม้เด็ดแล้วครับไม้เด็ด
ไม่เด็ด
ไม้เด็ดแล้วครับ เป็นลักษณะนั้น
ตัวบังๆจ้างหมอลำนี่ตัวใดก็ค่ะ
357นี่แหละครับ
357ที่บ่ทันได้ปล่อยแม่นบ่เพิ่งปล่อยเป็นครั้งแรก
ครับ ครับเพราะ ครับเพราะแต่เว้ามื้อนี้ล่ะว่าต่อไปครับเป็นจั่งซั้น
โอ้
เพิ่งจะปล่อยเป็นให้ทางช่องเนาะค่ะ
ครับ
จ้ะ
คันออก357 มาปั๊บนี่เสี่ยเตรียมตัวเลยทันที
357
เอาชุดไหน
พร้อมน้องนิวว่าซั่นว่า
<laughs> เอาชุดน้อยชุดใหญ่บอกมา
สามตัวซากว่าจะได้มีหมู่
เออ
เออ
สองตัวเดี๋ยวนั่งตัวเดียวสิ
เออคันออก
ไม่ได้ลำก็ต้องได้ลำแล้วงานนี้
โอ้ ยปู่ก็
สามตัวมาปั๊บคันออกตรงออกตรงๆปั๊บนี่ก็
หาแนว
คนละเพลงเลยสองคนก็ความกันก็สองเพลงนี่
โอ้โห
ชัดเจน
ชัดเจน
พอดีล่ะสิได้เอาไฟวิบวับมาเปิดให้ปู่อันบักง่ายเนาะคันได้ใช้อยู่นี่
ครับ มานี่แล้ว สิได้ใช้บัดนี้แหละกันถามผมอ่ะ
ปู่ทันได้เห็นอยู่
เพราะว่าอย่างที่คือ
สั่งมาเป็นพิเศษเลยไฟวิบวับ
เนี่ยเป็นที่แนวทางที่ปู่แล้วเพิ่นจะเคยเห็นนะ
อ่า
จ้ะ
ว่าหันนี้เราเห็นอันเบิกทรัพย์เฮ็ดไปแล้วได้ไม่ยิ่งเหมือนลำถวายบัดนี้เพิ่นเห็นผู้ชายดิเราต้องอยากเห็นไหมครับ
เออ อืม
เออ
เอาละงานนี้เนี่ย
แล้วเบิกซาเพชรก็ได้สามงวด
แต่ปู่ก็อยากเห็นว่าติ
แม่นครับ
บัดนี้คันเสียโอปอเฮ็ดก็สิสามงวดอีกก็โอ
ปล่อยเขาสามตัวสามงวด
โอ้โห
สามงวด้พุ่นเด้เฒ่า
ย
สามตัว
เออ
ยาว
สามงวดเลยบ่ปู่
แม่นครับ
เออโอ้ต่อ
มันเสียนี่ห้วยเพิ่นนี่อาจสิได้5-6งวดไปพุ่นเด้เนี่ย
อ๋อ
เออ
ลองมึงดู
เอายังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเนาะ
ครับเป็นกำลังใจเด้อเป็นกำลังใจเด้อ ปู่อยากเห็นแบบใหม่แล้วอะครับ
ใครอยากเห็นโอปอฟ้อนกดแชร์เด้อพี่น้อง
โอ
ครับมิ้ติใหม่มิติ
ย
กดไลค์กด
ใหม่ในวงการ
ตัวไหนครับปู่357นี่ใช่ไหม
แชร์
แม่นครับ357นี่ล่ะ
ครับ อ๋อ
เดี๋ยวกลับไปทำการบ้านก่อน
<laughs> ตัดออก 3
สอบล่ำ
นี่ล่ะ
ครับออก3ตัวมา 357 มาปั๊บนี่แม่นโลด
สิพากันเก่งเด้เนาะมื้อเลขออกจากที่ว่าบ่เคยเก่งก็สิเก่ง
<laughs>
ออกบ่น้อออกกูตายแท้ๆว่า
ผมว่า
ปกติจะลุ้นให้เลขเข้าอันนี้ลุ้นอย่าเข้าเด้ออย่าเข้าเด้อย่าน ย่านได้รับ
อย่าในล่ำสิ
เออ
บ่อยากให้ออกนี่ล่ะมันสิออก
แม่นครับ
แล้ว
เป็นแบบนั้น
ตัวอื่นออกได้สูอย่าออก357เด้อ
<laughs>
ออกเป็นโต๊ะก็ได้เด้เนาะ
จังเฮาบ่อยากให้มันออกกันธนาคารมันก็ไปออกธนาคาร
เออ มีงวดนี้แหละจะลุ้นแบบ357สูอย่าออกเด้อเลย
แม่น
คือสิได้ล่ำเนี่ยติ
แต่ว่าถ้ามีโอกาสที่เป็นไปได้หลายนะครับหลาย
โอ้โหเป็นไปได้หลาย
ครับเพราะว่าเพิ่นบ่เคยเห็นแบบปัจจุบัน้
โอ
สิบ่ได้เอาปู่
ครับ
อืม
รวยมาเปิดให้เปิดเทปให้จั่งสิฟ้อนสิเนาะ
<laughs>
สู้ห้าบารมีสิว่า
โอ้คือคำถามผมนี่มันจังเลยครับเขาท่า
ฮะ อืมปู่
ดีครับโอกาสที่เพิ่นสิเสกสรรเรานี่หลายอยู่ครับ
อ้าวปู่อั่น ถ้าเกิดว่าจ้างหมอลำนี่สิไปฉายอยู่ไส
ไปใช้ใส่อยู่หนังเนี่ย
โอ้ไป <laughs> ตั้งวงอยู่ไส
ตั้งวงใส่
แต่ที่พุ่นลาลงวัดป่าบ้านเมืองครับที่สิมีเดือนมีหยัง
ลงวัดป่าบ้าน
มันก็สิเป็นคือว่าร่วมแรงที่ทำสิกลายเป็นฤทธิ์เป็นเดชนะครับ
อืม
มันสิเสกสรรให้เกิดให้มีได้เป็นมันสิเป็นสองแห่งบวกนะครับถ้าว่าสองแห่งบวกโอกาสที่จะมามันก็สิหลายขึ้นครับผมเป็นจังซั่น
อืม
ครับเพิ่นว่ามันเป็นกลได้จักหน่อยว่าซั่นไป
ครับ
ครับเพื่อคนอยากเขียนเสียแล้วแบบห้วยมาแล้วนะมันสิเขียนอยากเขียนจังซี่ครับสิเป็นลักษณะนั้น
พี่น้องเอ้ยเหนือฟ้ายังมีฟ้าบัดนี้
<laughs>
ยังมีผู้
ชัดเจนเลยนะครับ
ชัดเจนนะครับ
ชัดเจนเลยทีเนี้ย
ชัดเจนคักชัดเจนแน่
ครับผม
งานเข้าเลยทีนี้
พี่น้อง
พี่บ่าวบอก FC ไว้ก่อนครับจะรอหัวเราะอย่างเดียวนะครับผม ครับผม
จะลองหัวเราะอย่างเดียวเลยพี่บ่าว
เฮ็ดให้คนบ่อยากฟ้อนแต่เนาะ
ครับผม
บาดนี้
เอาบ่แม่นมาแล้วบอกว่า
เอา
แต่
ปูตีเติมเติมแล้วว่าตา
โอ้ยลมตี
เอาคือ
อืมลบปีลบวันเลยบัดนี้
แต่ว่า
ตีเติ
แต่ว่าโอปอกับน้องนิวไม่ฟ้อนพี่บ่าวจะบังคับให้มาฟ้อนนะครับผมไม่ต้องกลัวนะครับ
มมาแล้ว
<laughs> เออ
ไปอยู่แก่ใดก็สิไปคุมมา
ไม่ฟ้อนไม่ได้แล้วงานนี้ล้อมหน้าล้อมหลังเลยวันนี้
<laughs>
บ่ฟ้อนบ่ได้ FC สิ หายคอโอปอ
โอ้ยบ่ได้แล้วครับเพราะได้ยินทั่วกันบ่แม่นน้อยๆคนนี้
เออ
เออ
ใช่ครับผม
ครับรับรู้
ทั่วประเทศนะครับผมทั่วประเทศนะฮะ
ครับ รับรู้ทั่วกัน
โอ้ให้มา 357นะครับผม
บอกให้ฟ้อน
ครับ
บอกให้ฟ้อนยามมันบายอยู่บ้านบ่ฟ้อนจักเที่ยบัดสิฟ้อนมาฟ้อนให้ FC เบิดประเทศเบิ่ง
จงให้ยาเบิ่ง ก็สิว่า โอ้อันลูกก็เป็นหยังน่ะเออ
ครับและมาสิเห็นพร้อมกัน อา
ฟ้อนแน่ตาฟ้อนแน่สาวฟ้อนเที่ยใดถูกเลขได้ล่ะปู่
ครับจังว่านี่ล่ะเนี่ยว่าแต่ผมสิว่าเป็นไม้เด็ดบ่
เลาฟ้อนน่ะเออ
โอ้โห
เออเลาฟ้อนเที่ยใดถูกเลขดีดียามบ่ายอยู่บ้านคือกันเนาะบ่ฟ้อนจักเที่ย
<chuckles> ครับ ชัดเจนเดี๋ยว <chuckles> เตรียมตัว
<laughs> ชัดเจน
<chuckles> อา
ปู่เล่นไม้หนักพี่น้อง
เขียนให้มันหอมเป็นเปื้อน
โอ้ยเนาะ
ผมเอาจั่งซั้นเด้อผมสิไปหาหลีนอนก่อนครับ
ค่
ครับผมค
วันนี้คร
ะ
ร
คัรั
บ
บขอบคุณ
บผม